รีแอคชั่น โน๊ต แพทริเซีย เมื่อเพื่อนแห่เชียร์ จูบเลย กลางปาร์ตี้ เป็นอีกคู่ที่น่ารักเมื่ออยู่ด้วยกันสำหรับนางแบบสาว แพทริเซีย กู๊ด กับหนุ่มธุรกิจไฮโซ โน๊ต วิเศษ ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มโน้ตได้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้สาวแพทริเซียอายุครบ ยี่สิบสาม ปี ท่ามกลางดินเนอร์หรู จนอินสตาแกรมมดขึ้นจอไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดก็ถึงการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มโน้ตบ้าง โดยครั้งนี้เต็มไปด้วยเพื่อนของเธอจำนวนมาก ที่มาร่วมรับประทานอาหารปาร์ตี้ด้วยกัน ในขณะที่หนุ่มโน้ตเป่าเค้กเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็รีบตะโกนเชียร์ว่า จูบเลย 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 งานนี้ทำเอาทั้งสองเขินไปไม่ถูกเลยทีเดียว จะน่ารักขนาดไหน ลองไปชมภาพกันเลยค่ะ